สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกท่านครับวันนี้ผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ จะมาให้ ทีเด็ดแล้วก็น้ำหนักบวกกับเรทมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ไปดูน้ำหนักกันเลยนะครับ ทุกท่านครับ คู่ที่หนึ่งมุมแดงนะครับ พลายพยัคฆ์ จะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ พลายพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ขาดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ พบกับ ยอดชนะศึก ลูกกันทรักษ์หรือว่ายอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมนะครับ ยอดชนะศึกมาเท่าพิกัดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ เรทเปิดนะครับ พลายพยัคฆ์ สิบเก้า นะครับ ผมชอบไปที่เจ้าพลายพยัคฆ์นะครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาหนหนึ่งนะครับพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ ปีที่แล้ว เป็นเจ้ายอดชนะศึกชนะมานะครับ วันนั้น หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ วันนี้มาชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ เรทเปิดพลายพยัคฆ์ สิบเก้า ผมชอบไปที่พลายพยัคฆ์นะครับ ผมชอบหัวจิตหัวใจของพลายพยัคฆ์นะครับ มั่นคงกว่านะครับ ยอดชนะศึกเป็นมวยฝีมือดีก็จริงนะครับ แต่ โดนหนักโดนแรงไม่ได้นะครับ ผมเห็นหลายไฟต์แล้วนะครับ หัวจิตหัวใจยังไม่มั่นคงพอนะครับวันนี้ชอบไปที่พลายพยัคฆ์ทอตอพับพันอะไรนะครับ ทอ ตอพับพันอะไรนะครับ พลายพยัคฆ์ ชอบนะครับ เรทเปิด สิบเก้า ชอบนะครับ พลายพยัคฆ์ มวยคู่ที่สองนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับ เรทเปิด สิบเก้า เสมอสิงห์มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ พบกับ เพชร ชัยชนะนะครับ หรือว่าเจ้ายิ้มสยาม เจ้ายิ้มสยามนี่ก็หายไปร่วมปีนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ เจ้าเพชรชัยชนะหรือว่ายิ้มสยามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ เรทเปิดเสมอสิงห์ สิบเก้า ผมมองทีเด็ดสามดาวไปที่เพชรชัยชนะหรือว่ายิ้มสยามนะครับ ผมมองอะไรรู้ไหมมองว่าหัวจิตหัวใจของเจ้าเสมอสิงห์เขา โดนแล้วลงแน่นอนครับ โดน ไม่รู้ว่าโดนหนักหรือโดนเบาเนี่ย จ้องที่จะนอนแน่นอนครับ จ้องที่จะลงอย่างเดียวเจ้านี้ หัวจิตหัวใจเขาไม่มั่นคงนะครับ อาวุธดีแต่ว่าฝีมือเขาดีมากๆนะครับ เสมอสิงห์แต่ว่าโดนหนักไม่ได้นะครับ เพชรชนะชัยนะครับ ถ้าเป็นถ้าผมไปอยู่เป็น พี่เลี้ยงนะครับผมจะบอกว่าให้ต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวนะครับ ต่อยหมัดสับศอก ต่อยหมัดสับศอกครับ โดนเมื่อไรได้เรื่องเมื่อนั้นนะครับโดนเมื่อไรเสมอสิงห์พร้อมที่จะทิ้งตัวเมื่อนั้นนะครับผมชอบไปที่เพชรชนะเพชรชัยชนะหรือว่าเจ้ายิ้มสยามนะครับผมให้ทีเด็ดไปสามดาวเลยครับผมมั่นใจว่า กดน็อกแน่นอนครับ เพราะว่าคู่ชกของเขาโดนไม่ได้นะครับแต่ถ้ามาเล่นฝีมือเนี่ยแพ้แน่นอนแพ้ได้เลยนะครับแพ้เสมอสิงห์แน่นอนถ้าเล่นฝีมือนะครับต้องเดินขู่เดินทำเดินเตะเดินต่อย หมัดศอกนี่อย่าให้ขาดครับหนึ่ง สอง สามนี่หมัดศอกไปเลยครับเสมอสิงห์โดนแล้วลงแน่นอนครับผมดู สามสี่ไฟของเจ้าเสมอสิงห์นะครับโดนไม่ได้แล้วครับโดนนิดโดนหน่อยก็จะทิ้งตัวอย่างเดียวเลยครับ ชอบไปที่เพชรชัยชนะนะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับดิโอนาต้าเรทเปิด ห้าสี่ นะครับพบกับทหารเอกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ดิโอนาต้ามา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ขาดไป ปอนด์กับหนึ่งขีดนะครับส่วนทหารเอกนะครับทหารเอกมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ขาดไป ศูนย์จุดหก นะครับ คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ ดิโอนาต้า ห้าสี่ นะครับผมยังชอบไปที่ ดิโอนาต้าครับขาแรงแข็งแกร่งทุกลูกครับมีทุกลูกครับนอกในนะครับ วงนอกก็ได้วงในก็ดีครับแข็งแกร่งแข็งแรงทุกลูกครับผมชอบไปที่ดิโอนาต้านะครับ คู่เอกนะครับมวยชิงแชมป์นะครับมวยชิงแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับฤทธิเดชยอดกตัญญูนะครับเรทเปิดนะครับฤทธิเดชสิบเก้านะครับไหลเรือเสมอในเสมอกันแล้วนะครับ <coughs> คู่นี้นะครับฤทธิเดชมาเท่าพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนยอดกตัญญูนะครับ มา หนึ่งร้อย ยี่สิบสองจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก นี่ผมจะบอกว่า ค่อนข้างที่จะตึงนะครับฤทธิ์เจ้ายอดกตัญญูนะครับยอดกตัญญู ศูนย์จุดหก ลดไปสามรอบนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับรอบแรกเหลือ ศูนย์ ร้อยยี่สิบสองจุดสอง แล้วก็รอบที่สองก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยแล้วก็ไปลดรอบที่สามนะครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับน้องบอกว่าอาจจะตึงตึงนิดนึงพิกัดนี้นะครับแต่มั่นใจว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมนะครับมั่นใจว่าบทเบียด เอาชนะคู่ต่อสู้ได้แน่นอนนะครับด้วยสรีระรูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับ คู่นี้นะครับ เรทแรกๆเลยนะครับวันศุกร์นะครับฤทธิเดช สิบเอ็ด แปด เหลือ สิบเก้า ตอนนี้เสมอในเสมอกันนะครับผมชอบไปที่ยอดกระตัญญูนะครับผมว่าจะบทเบียดเอาชนะมวยรุ่นพี่ไปได้นะครับด้วยสรีระรูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ฝีมือคล้ายกันนะครับแต่หลักเหลี่ยม ไอ คิว เนี่ย ยอดกตัญญูเขาจะมีหลักเหลี่ยมกว่า ไอ้ฤทธิเดชก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่า หลักเหลี่ยมไม่ค่อยมีนะครับผมเห็นต่อยกับเจ้า ฝีมือนะไอ้เจ้าอะไรนะ สอบุญสวัสดิ์อ่ะ ก็ โดนหักล้มอย่างเดียวนะ ไม่ต่ำกว่าห้าหกล้มมันโดนหักล้มนะครับแล้วยอดกตัญญูเขาเป็นมวยฝีมือที่มีหลักมีเหลี่ยมนะครับฝีมือที่สามารถวงในสามารถหักล้มได้แล้วก็แทงตามน้ำนะครับ แบบนี้นะครับผมเลยชอบว่า ผมเลยชอบเจ้ายอดกตัญญูนะครับ ไปทวนมวยรักมวยชอบนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับผมชอบไปที่พลายพยัคฆ์นะครับสิบเก้าคู่ที่สองผมชอบไปที่ เพชรชัยชนะนะครับ แต่ต้องแต่ต้องดูว่าเขาเดินต่อยเดินสับไหมถ้าเดินเตะขาต่อยหมัดสับศอกเนี่ย เสมอสิงห์ทนไม่ได้แน่นอนครับแต่ถ้าเล่นเล่นฝีมือ เล่นฝีมือเรื่อยๆน่ะสู้เสมอสิงห์ไม่ได้แน่นอนครับเพราะเสมอสิงห์เขาเป็นมวยที่ฝีมือแพรวๆมากแต่ โดนหนักไม่ได้เราต้องใช้ลูกหนักลูกแรงที่มีอยู่น่ะเข้าไปแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกต่อยหมัดฟันศอกเขาพร้อมที่จะนอนแน่นอนครับผมชอบไปที่เพชรชัยชนะนะครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกผมชอบไปที่ดีโอนาต้านะครับดีโอนาต้าก็เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงแข็งแกร่งทุกลูกมีทุกลูกนะครับอาวุธมวยไทยมีทุกลูกเลยนะครับสำหรับดีโอนาต้าชอบมากๆครับ แล้วก็คู่เอกนะครับยอดกระตัญญูครับ แล้ว ส <coughs> โลแกนของเราก็คือ ทีเด็ดมวยสามดาวนะครับมวยสามดาววันนี้นะครับผมติดไปที่ยอดกระตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับทีเด็ดสามดาวนะครับวันนี้จะเอาแชมป์กลับค่ายจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีที่ เล่นนะครับผมแนะนำนะครับแอดไลน์ผมไปนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับมีพักยกให้ได้ เล่นได้ชมกันนะครับแล้วก็มี หูให้ได้ฟังฟรีนะครับมวยลายเสียงนะครับได้ฟังฟรีนะครับเป็นลายเสียงระดับแถวหน้าของประเทศเลยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับขอบพระคุณมากครับ